ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นข้อสอบแข่งขันนะครับ เรื่องความเท่ากันทุกประการนะครับ ซึ่งจะเป็นข้อสอบของสพฐมต้นปี สองห้าห้าเจ็ด รอบที่สองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามา ดูโจทย์กันเลยนะครับ ซึ่งจากโจทย์นะครับก็บอกว่า เอ บี ซี เนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ มี เอ บี ขนานกับ ส่วนของเส้นตรง ดี ซี นะครับ และ F นะครับเป็นจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรง บี ซี นะครับอ่า ถ้าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ เอฟ ดี นะครับอ่าก็คือรูปนี้เป็น สิบ ตารางเซนติเมตร แล้วพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เนี่ย จะเป็นกี่ตารางเซนติเมตรนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ อ่าโดยขั้นแรกนะครับ ผมจะทำการลาก ส่วนของเส้นตรงขึ้นมานะครับ เป็นส่วนของเส้นตรง อี เอฟ นะครับ ให้ขนานกับส่วนของเส้นตรง เอ บี แล้วก็ส่วนของเส้นตรง ดี ซี นะครับอ่า จากนั้นนะครับ ผมจะทำการลาก อ่าส่วนของเส้นตรงขึ้นมาหนึ่งเส้นนะครับ ให้ขนานกับส่วนของเส้นตรง เอ ดี นะครับอ่า ผมจะให้ชื่อจุดนี้อ่า ชื่อส่วนของเส้นตรงนี้นะครับ เป็นส่วนของเส้นตรง พี คิว นะครับ อ่า จากนั้นเนี่ยผมขอลากเส้นเชื่อมตรงนี้นิดนึงนะครับอ่า อ่าครับ ซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่านะครับ รูป สามเหลี่ยม ซี เอฟ คิว นะครับ จะ เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม บี เอฟ พี นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาพิจารณากันนะครับว่า มันเท่ากันทุกประการยังไงนะครับอ่าซึ่งเราจะมีมุมสองมุมนี้นะครับ ก็จะเท่ากันด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาพิจารณากันเลยนะครับ อ่า พิจารณานะครับ สามเหลี่ยม ซี เอฟ คิว นะครับอ่ากับสามเหลี่ยม บี เอฟ พี นะครับ อ่านะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าด้าน ซี เอฟ นะครับ จะยาวเท่ากับด้าน บี เอฟ นะครับ เนื่องจากจุด F เนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางของ บี ซี นะครับ จะแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงนั่นเอง จะทำให้ส่วนของเส้นตรง บี เอฟ นะครับ ยาวเท่ากับ ซี เอฟ ด้วยนะครับ อ่าเราก็จะเราก็จะได้ว่านะครับ จะได้ว่า ซี เอฟ นะครับ ยาวเท่ากับ บี เอฟ นะครับ เนื่องจาก จุด F นะครับ เป็น จุดกึ่งกลางของ ของด้าน บี ซี นั่นเอง อ่า ต่อมานะครับ เราจะสังเกตว่ามุม ซี เอฟ คิว เนี่ย จะเท่ากับมุม บี เอฟ พี นะครับ เนื่องจาก อ่า มุมสองมุมนี้นะครับ เกิดจากส่วนของเส้นตรงสองเส้นตัดกันนะครับ อ่า ซึ่งมุมตรงข้ามนั้นข้ามนะครับ จะมีขนาดเท่ากันนั่นเอง อ่า เราเราก็จะได้ว่านะครับ มุม ซี เอฟ คิว นะครับ จะเท่ากับมุม บี เอฟ พี บี เอฟ พี นะครับ อ่า เนื่องจาก อ่า เป็นมุมตรงข้ามกันนะครับ อ่าจากนั้นนะครับเราก็จะรู้ อีกด้านนะครับก็คือด้าน คิว เอฟ นะครับจะยาวเท่ากับ พี เอฟ นะครับอ่า เนื่องจากจุด F นะครับ เมื่อพอเราลากมาตรงนี้แล้วนะครับอ่าสังเกตว่าจุด E นะครับก็จะแบ่ง ครึ่งส่วนของเส้นตรง เอ ดี ด้วยอ่าซึ่ง ส่วนของเส้นตรง พี คิว เนี่ยขนานกับ เอ ดี ใช่ไหมครับแสดงว่าจุด F เนี่ยก็จะแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง พี คิว อ่าจะทำให้ พี เอฟ กับ คิว เอฟ เท่ากันด้วยนะครับอ่าเราก็จะได้ว่า คิว เอฟ นะครับ จะเท่ากับ พี เอฟ นะครับอ่า อันนี้ก็ได้มาจากการสร้างนะครับ อ่าดังนั้นนะครับเราจะ สามารถสรุปได้ว่านะครับสามเหลี่ยม ซี เอฟ คิว นะครับจะเท่ากันทุกประการนะครับกับสามเหลี่ยม บี เอฟ พี นะครับอ่า ซึ่งจะเป็นความเท่ากันทุกประการแบบ ด้านมุมด้านนะครับอ่าก็คือ รูปสามเหลี่ยมนะครับจะมีด้านยาวเท่ากันสองคู่นะครับอ่า แล้วก็มีมุมในระหว่างด้านคู่ที่ยาวเท่ากันนะครับมีขนาดเท่ากันนะครับอ่าก็คือมุมนี้นะครับ อ่า ดังนั้นนะครับรูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะครับก็จะเท่ากันทุกประการนะครับ อ่า ซึ่งพอเราหมุนรูปสามเหลี่ยม ซี เอฟ คิว ขึ้นไปแล้วเนี่ยมันก็จะเท่ากันกับรูปสามเหลี่ยม บี เอฟ พี นะครับ อ่าซึ่งในการคำนวณพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี นะครับอ่าเราจะคำนวณ อ่าแค่ตรงนี้นะครับเพราะว่ารูปสามเหลี่ยม ซี เอฟ คิว นะครับเราหมุนให้กลายเป็นรูปสามเหลี่ยม บี เอฟ พี แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูต่อกันเลยนะครับ อ่า จากนั้นเนี่ย ถ้าเราพิจารณาดูนะครับอ่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะครับอ่า มันจะเมื่อมาต่อกันนะครับมันจะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเอง อ่าเนื่องจากซึ่งรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับพอเราลากเส้นเชื่อมระหว่างมุมตรงข้ามกันนะครับอ่ามันจะแบ่งออกเป็นรูปสี่เหลี่ยมเอ้ยรูปสามเหลี่ยมสองรูปนะครับซึ่งรูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้เนี่ยจะ มีความเท่ากันทุกประการนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาพิจารณาให้ดูนะครับอ่า จะ พิจารณานะครับ อ่าอันนี้ผมจะพิจารณารูปสามเหลี่ยม อี เอ เอฟ นะครับ กับรูป สามเหลี่ยม พี เอฟ เอ นะครับ อ่า ก็คือรูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะครับ อี เอ เอฟ นะครับกับ พี เอฟ เอ นะครับ อ่าซึ่งเราจะได้ว่านะครับมุม อี เอ เอฟ นะครับอ่า จะเท่ากับมุม พี เอฟ เอ นะครับอ่าเนื่องจากเป็น มุมแย้งกันนะครับ อ่าก็คือมุมนี้นะครับ อี เอ เอฟ นะครับกับมุม พี เอฟ เอ นะครับอ่าสองมุมนี้นะครับก็จะเป็นมุมแย้งกัน อ่าแล้วก็เราสังเกตเห็นอีกอย่างนะครับก็คือ เอ เอฟ นะครับจะยาวเท่ากับ เอฟ เอ นะครับอ่าซึ่งเป็นด้านร่วมนะครับ อ่าด้านร่วม อ่าก็คือด้านนี้นั่นเอง แล้วก็อีกมุมหนึ่งนะครับก็คือมุม เอ เอฟ อี นะครับ จะยาวเท่ากับมุมเอ้ยจะมีขนาดเท่ากับมุม เอฟ เอ พี นะครับอ่ามุม เอ เอฟ อี นะครับอ่าก็คือมุมนี้นะครับจะมีขนาดเท่ากับมุม เอฟ เอ พี นะครับอ่าสองมุมนี้นะครับจะมีขนาดเท่ากันนะครับ เพราะว่าเป็นมุมแย้งกันอ่าเป็นมุมแย้ง ดังนั้นนะครับเราจะสามารถสรุปได้ว่านะครับ สามเหลี่ยม อี เอ เอฟ นะครับอ่าจะเท่ากันทุกประการกับ สามเหลี่ยม พี เอฟ เอ นั่นเองอ่าซึ่งจะเท่ากันทุกประการ ในแบบมุมด้านมุมนะครับ อ่าซึ่งจะมีมุมที่มีขนาดเท่ากันสองคู่นะครับ แล้วก็มีด้านนะครับที่เป็นแขนร่วมของมุมทั้งสองนะครับ ที่มีขนาดเท่ากันนะเอ่อที่มีความยาวเท่ากันนะครับอ่า แล้วก็ในทำนองเดียวกันนะครับอ่าเราจะสังเกตเห็นว่ารูปสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ นะครับ กับรูปสามเหลี่ยม ดี คิว เอฟ เนี่ยก็จะเท่ากันทุกประการด้วยนะครับมา ในทำนองเดียวกันนะครับ เดียวกันนะครับจะได้ว่า รูปสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ นะครับอ่า จะเท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม ดี คิว เอฟ นะครับอ่า แบบมุมด้านมุมด้วยนะครับ อ่านะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ซึ่งจากโจทย์นะครับเขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยม เอ เอฟ ดี เนี่ยอ่าก็คือรูปนี้นะครับ มีพื้นที่ สิบ ตารางเซนติเมตรใช่ไหมครับอ่า พื้นที่สามเหลี่ยม เอ เอฟ ดี นะครับอ่าเท่ากับ สิบ ตารางเซนติเมตรอ่า ซึ่งรูปสามเหลี่ยม เอ เอฟ ดี นะครับอ่ามันจะประกอบด้วยรูปสามเหลี่ยมย่อยสองรูปนะครับ ก็คือรูปสามเหลี่ยม อ่า เอ อี เอฟ นะครับกับรูปสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ นะครับอ่า ซึ่งรูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะครับจะมีฐานร่วมกันนะครับอ่า แล้วก็ความสูงของ รูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปนี้นะครับ ก็จะมีความสูงเท่ากันด้วยนะครับ อ่า ให้ชื่อเป็นความสูง h ละกันนะครับ อ่า ครับอ่าซึ่ง สามเหลี่ยมสองรูปนี้นะครับ มี ใช้ฐานร่วมกันนะครับอ่าแล้วก็มีความสูงเท่ากัน แสดงว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้มันจะต้องมีพื้นที่เท่ากันนั่นเอง แสดงว่า เราก็จะได้ว่านะครับอ่า พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะครับ อ่า เอ เอฟ อี นะครับอ่า จะเท่ากับ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ นะครับ อ่าซึ่งจะมีขนาดเท่ากับอ่าสิบหารด้วยสองนะครับ ก็คือ ห้า ตารางเซนติเมตรนั่นเอง อ่า แล้วก็ เนื่องจากความสัมพันธ์ที่เราได้นะครับอ่า เนื่องจาก สามเหลี่ยมนะครับ อี เอ เอฟ นะครับ เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม พี เอฟ เอ นะครับอ่า ดังนั้นนะครับเราก็จะได้ว่า พื้นที่ของ สามเหลี่ยม พี เอฟ เอ เนี่ย ก็จะเท่ากับห้า ตารางเซนติเมตรด้วย อ่า แล้วก็เนื่องจากความสัมพันธ์อีกความสัมพันธ์หนึ่งนะครับ ก็คือเนื่องจากสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ นะครับ เท่ากันทุกประการกับ สามเหลี่ยม ดี คิว เอฟ นะครับ อ่า ดังนั้นนะครับก็จะได้ว่า พื้นที่ของสามเหลี่ยม ดี คิว เอฟ นะครับ ก็จะเท่ากับ ห้า ตารางเซนติเมตรด้วยนะครับ อ่า ซึ่งพื้นที่ของ รูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี นะครับ ก็จะเกิดจาก ผลรวมของรูปสามเหลี่ยมย่อยทั้งสี่รูปนี้นะครับ อ่า ซึ่งแต่ละรูปเนี่ยก็จะมีพื้นที่ ห้า ตารางเซนติเมตรหมดเลยนะครับ อ่ะ ดังนั้นนะครับเราก็จะสรุปได้ว่า ดังนั้นนะครับ อ่า พื้นที่ ของรูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี นะครับ อ่า ก็จะเกิดจากรูปสามเหลี่ยม อ่า ทั้งสี่รูปนี้บวกกันนะครับ โดย จะเกิดจากพื้นที่ของ อ่า พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ เอฟ อี นะครับ อ่า บวกกับ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ นะครับ อ่า บวกกับ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม พี เอฟ เอ นะครับ แล้วก็บวกกับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ดี คิว เอฟ นะครับ อ่ะ ซึ่งแต่ละรูปมีพื้นที่เป็น ห้า ตารางเซนติเมตรทั้งหมดนะครับ อ่ะ ก็จะเป็น ห้า บวก ห้า บวก ห้า นะครับ อ่ะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบ ตารางเซนติเมตรนะครับ อ่า เราก็จะได้คำตอบของข้อนี้มาแล้วนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ ขอบคุณครับ